สวัสดีครับแฟนเพจเปเล่เมืองสระบุรี Fc ทุกท่านนะครับผมแล้วก็ Fc ทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม นำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่มาให้ทุกท่านได้ศึกษาเนื้อหาและพิมพ์ส่งร่วมกัน ก่อนอื่นเลยนะครับผม พระสมเด็จ ชอบแบบไหนศึกษามาแบบไหนก็ให้เก็บแบบนั้นนะครับผม เพราะว่าคนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับพระองค์นี้จะมีสตอรี่นิดหนึ่งนะครับผม มีสตอรี่ตรงที่ว่า อ่าเป็นพระของ ลุงให้หลาน สตอรี่เป็นพระของลุงให้หลาน ซึ่งลุงคนนี้เขา อ่า ไปเป็นช่าง อ่ารับเหมาต่อเติม เขาได้มาแล้วก็นำมาให้หลานอีกทีหนึ่งนะครับ จากที่ว่าผมฟังคำพูดจาก หลานของเขานะครับก็คือ เขาได้มาเป็นพระองค์ดำได้ได้มาก็คือพระนี่ลงจะลงรักหมดเลยลงรัก ลงรักจะเป็นองค์ดำทั้งองค์เลยองค์ดำทั้งองค์แล้วถ้าลุงคนนี้เขาก็ นำมาล้าง ล้างก็คือก็เกือบ เกือบจะเสียหายครับพระก็คือมีการมีรอยล้างอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็นำมาให้หลานแต่ถ้าลุงแกยังอยู่ก็น่าจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบได้แล้วเพราะหลานเขาก็อายุสี่สิบจะห้าสิบแล้วนะครับ องค์นี้มีสตอรี่นิดนึงองค์นี้ได้มาจากวัดระฆังเลย นะครับผมมาศึกษาเนื้อหาและพิมพ์ส่งร่วมกันนะครับ องค์นี้จะเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนิดนึง เนื้อหาแบบวัดระฆังเลย เป็นพระที่ลงรักเก่ามานะครับ ด้านฐานหมอนนี้ก็จะเห็นเป็น พระกำแพง ก็จะประมาณนี้นะครับพระองค์นี้ดูง่ายครับ แต่ล้างมาอย่างเห็นได้ชัดแน่นอนเนี่ยคราบลักยังล้างออกไม่หมดเพราะว่าเขาใช้แปรงใช้ของแข็งเนี่ยล้างออก ล้างแบบแรงๆอะครับ <laughs> ล้างเอาคราบลักออกก็ ในยุคยุคนั้นเขาก็คงไม่รู้แล้วพระยังไม่มีราคาด้วยแหละครับ นี่ครับเนื้อหาดูง่ายมากวัดระฆังองค์นี้ ดูง่ายจริงๆครับ เนื้อหาแบบวัดระฆังนุ่ม ดูข้างครับข้างแน่นๆเลย อ่า แน่นๆเลย ดูหลังครับ ดูง่ายครับองค์นี้ ถ้าไม่ถ้าถ้าล้างออกนี่ผม ก็อย่างว่าครับเพราะว่าคนแก่เขาก็คงไม่รู้เขาล้างแรงมาก อืมพระก็เลย สึกครับสึกนิดหนึ่งมีแต่รอย นี่ครับส่องมาวัดระฆังนี่หนึกนุ่มอย่างนี้เลย เนี่ยคราบลักครับ คราบลัก ที่เขาล้างออกไม่หมด นี่ครับตามการลานนี่ยังมีคราบลักฝังอยู่ ครับเป็นพระที่ดูง่ายเห็นได้ชัดนะครับพิมพ์ทรงสวยงามขนาดพระนี่จะไม่ใหญ่นะ อ่าขนาดพระ มาตรฐานเลยสายมาตร สายมาตรฐาน อ่าตัดที่ซุ้มฝั่งซ้ายนะครับผม พระนี่จะแกะให้มีสังคติ เห็นไหมครับ วัดระฆัง แกะพิมพ์ให้มีสังคติ เนี่ยครับ ก็จะมีแกะให้สังคติพาดบ่าครับเพราะว่าพระนี่ถอดถอดพิมพ์มาจากพระประธานนะครับผม พระประธานเขาแกะให้มีสังคติตรงนี้จะคมตรงนี้จะบางๆนะครับฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้จะหนา ปลายพระเกศสะบัดซ้ายเล็กน้อยนะครับขององค์พระ พระตัด ตัดชิดซุ้มฝั่งซ้ายนะครับขึ้นมา เห็นไหมครับ ซุ้มผาหวายขึ้นมาแล้วหักตรงนี้นิดหนึ่งนะครับหัก หักโค้งมานิดหนึ่งนะขึ้นมาปุ๊บแล้วก็หักมานิดหนึ่ง ตรงนี้พระสึกก็อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับตรงซุ้มเนี่ยขึ้นมาแล้วก็หักนิดหนึ่ง แล้วขึ้นมาแล้วก็ตัดที่ซุ้มฝั่งซ้าย ก็ถือว่าเป็นพระที่สวยอีกองค์หนึ่งนะครับ สวยและดูง่ายอีกองค์ ดูเนื้อหามวลสารฮะเห็นได้ชัดเลย พระล้างลักมานะครับผม เนื้อหานี่หนึกนุ่มมวลสารเป็นก้อนๆฝั่งนี้ก็จะปรากฏเห็น ก้อนกรวดนะครับผมทราย นี่ฮะ คราบลักยังติดออกตาม รอยลานนะครับ คราบลักฝังลึกตามรอยลาน พระองค์นี้ถ้าถ้าล้างเป็นนะครับผมผมว่าพระน่าจะไม่จะจะจะไม่สึกขนาดนี้แต่ก็ อย่างว่าครับพระมีอายุ ถ้าคนก็ เขาไม่รู้ด้วยนะครับผม นะครับรักยังติดอยู่เลย อืมขาวขาเนี่ย เม็ดพระธาตุมวลสารนะครับหรือก้อนสมเด็จนะครับผมที่เรียกกันอยู่ มวลสารเป็นก้อนๆ ดูซึ้งตามากครับองค์นี้ นี่จะเห็นเศษผ้ากำแพง อ่าอยู่ตรงฐานหมอนเนี่ย ข้างแน่นๆเลยครับองค์นี้ ดูความหนึบนุ่ม ดูธรรมชาติครับ ปรากฏเห็นเศษผ้ากำแพงละเอียด ส่วนใหญ่ก็เรียกชื่อเต็มนะครับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังแต่ผมจะชอบเรียกสั้นๆนะครับผมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เพราะยังไงก็ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ก็เป็นพระพิมพ์พระประธานอยู่แล้วอันนี้เศษทอง ลงรักทองเก่ามานะมวลสารเด่นชัดเจนครับองค์นี้ เนื้อหาหนึกนุ่ม นานๆไลฟ์ทีมืออ่าอัดทำวิดีโอทีมือไม่ค่อยนิ่ง ชมด้านหลังต่อ เนื้อเน่าๆนี่ เนื้อเน่าแล้วครับ นี่ มวลสารเป็นก้อนๆเลย ถึงเหตุเสน คราบลัก ยังหลงเหลืออยู่นะครับจากการล้าง เขาล้างมาแต่เก่าแล้วนะครับผมเขาล้างมาแต่เก่าแล้ว เออถ้าล้างใหม่ๆนี่ดูรู้เลย ตรงนี้ เป็นรูเป็นโพรง เป็นธรรมชาติ การหดตัวของมวลสาร ดูครับ เนื้อหาหนึกนุ่มมาก นี่เศษผ้ากำแพง ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ วรคัง เจ้าของเดิมอ่ะองค์นี้ปกติอยู่ในเลี่ยมทองพลาสติกนะครับแล้วเขาเอาไปเลี่ยมแล้ว ตรงนี้เกิดการกระเทาะนิดหนึ่งนะครับ ดีนะครับไม่ไม่เพราะว่าอันตรายพระเนื้อผงเอาไปเลี่ยมไปเลี่ยมอย่างเงี้ยเพราะว่าพระเนื้อผงนี่ ผมแนะนำว่าให้ ทำตลับหรือหาตลับเงินใส่ดีกว่านะครับผม ที่จะเอาไปเลี่ยมทองว่าการแกะการอะไรเนี่ย เกิดเกิดความเสียหายได้ง่ายนะครับ เวลาเราแกะ ให้ข้างแน่นๆเลย ก็ถือว่าเป็นพิมพ์ทรงเนื้อหาที่ดูง่ายอีกองค์นะครับ ก็นำมาศึกษาร่วมกัน เป็นวิทยาทานนะครับ นี่ครับพระมีมิติ เห็นสังกติเห็นได้ชัด ทำถ้าล้างดีหน่อยถ้าคนล้างเป็นนะฮะก็อย่างว่าคนแก่เขาไม่รู้ถ้าล้างเป็นพระจะไม่เสียหายอย่างเงี้ยจะจะไม่เป็น เนื้อหาจะไม่ จะไม่สึกขนาดนี้ครับ เนี่ยตรงนี้คราบลักฝัง ตามรอยลานธรรมชาติเลย พอลงกล้องเข้าไปเนื้อหนึกนุ่มซึ่งตามวลสารเป็นก้อนๆนี่ครับเป็นพระที่ดูง่ายเลย นี่ครับตามรอย ที่คราบลักฝังแน่นตามรอยลานขององค์พระนะครับ สวยครับสวยงามมากองค์นี้ ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับกราบขอบพระคุณ Fc ทุกท่านที่ติดตามรับฟังและรับชมครับสวัสดีครับ